ครับสวัสดีครับ อ่ามาจาก กลุ่มเชียงกง RC มือสองนะครับ วันนี้มา แนะนำรถมือสองนะครับผม วีน่าหนึ่งห้าห้าศูนย์นะฮะระบบเซอร์โวนะครับ ตอนนี้ก็ปรับ แต่งระบบเซอร์โวไปแล้วก็เปลี่ยนรีโมทจอยสติ๊กนะฮะ แล้วก็เอวอ่าเป็นสามร้อยหกสิบองศานะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยวันนี้ลูกค้า สั่ง จากผมไปนะแล้วแกไม่มีเวลาเล่นนะฮะแกก็ทำงาน เขาเลยส่งกลับมาให้ผมขายให้หน่อยโอเคครับผม เดี๋ยวมาลองดูกันนะ อันนี้อ่าไฟส่องสว่างสองข้างนะครับผม เดี๋ยวอนุญาตปิดเสียงแล้วกัน อ่า ดูเอวก่อนเอวสามร้อยหกสิบองศานะครับ อ่า นะ ระบบเซอร์โวนะครับผมเปลี่ยนรีโมทจอยสติ๊กแล้วนะฮะเล่นง่ายกว่าเดิมนะฮะ สนใจก็ เดี๋ยวมา ติดต่อมาได้เลยนะฮะ ตัวนี้ขายราคา เท่าทุนนะครับที่ลูกค้าทำจากผมไปนะฮะ เล่นงานใช้งานได้ปกตินะฮะ ผมได้ของมาเมื่อเย็นนี้เองนะฮะ สนใจก็ ทักแชทเข้ามาได้เลยนะฮะ สนใจทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม